สวัสดีครับอยู่ในแมปสนามรบที่แกร่งที่สุดไปหาเพื่อน เพื่อนต้องโดนเราแล้วแหละ ดำน้ำเจ็ต ต่อไป จะเป็นอะไรดี เมื่อกี้ยิงปืนไปแล้ว จุดระเบิด ไปเลย เดินไปหาเพื่อนดีกว่า ดำน้ำเจ็ตอีกรอบ และก็ ป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวก่อน จุดระเบิดเมื่อกี้ ใบไม้มาอีกแล้วดำน้ำเจ็ต ต่อไปก็ อ้าว ระเบิดซะงั้น แล้วก็ reset ไม่ได้ซะด้วย มีหินตกลงมาทับ แล้วก็ แล้วก็ป้องกันตัวไว้ก่อนดำน้ำเจ็ตอีกรอบ และต่อไปยิงระเบิด แล้วก็อันไหน ตุ่ม ยิง ยิงระเบิดไปแล้วเมื่อกี้ ต่อไปก็ ทำลายเพื่อนทำลายเพื่อน โดนลมพัดอีกแล้วครับปู เกือบตาย เกือบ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 อู้ โอ้กระเด็นมานี่วิชาน้ำแข็งตุ้มตุ้ม ต่อยเพื่อนไปตุ้ม โธ่ เพื่อนไม่ตาย แต่โดนเพื่อนต่อยแก ดำน้ำเจ็ตอีกแล้วเขาร่วมเหรอ ปฏิเสธ ดำน้ำอันนี้คือคนเขาตะกี้เลยจะต่อยแล้ว ขอสักวันหนึ่งที่ไม่โดนต่อยได้ไหม โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า โดนเพื่อนต่อย ล้ม ดำน้ำเจ็ต ต่อไปก็ จุดระเบิด เพื่อนยังไม่กระเด็นเลยยิง ยิงไม่ทัน โดนเพื่อนต่อยซะก่อนครับ พี่พี่ครับหยุดต่อยผมได้แล้วครับผมตายแล้วเนี่ย ต่อไป มาเลยคราวนี้ยี่สิบซีรีส์ ไปไป ฮึม ไปเลยไปเลย เดิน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  ปล่อยพลังไปเลยมีคนเตะบอลเอออย่างนั้นแหละเพื่อนแต่ว่าเพื่อนยังมาต่อย โอ้โดนปล่อยพลังโถเอ้ยเพื่อนครับพี่ครับหยุดต่อยผม เดี๋ยวนี้ ต่อไปตาเรา เอาเลย บุ้มเอากดไม่ทัน กดไม่ทันเออเดี๋ยว เดี๋ยวไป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 สิไปสิเออ ล้ม ดัมมี่ตายดัม มี่ตายดัมมี่ที่เราจัดการมัน ผมเคยจับจัดการไอ้ดัมมี่บางก่อนนะ ดัมมี่ตัวนี้โดนเตะแล้วก็ต่อย ไปเลย reset ไม่ได้ ยี่สิบซีรีส์อยู่ หลอดแดงเพิ่งขึ้นอีกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ เอาเลยเอาเลย ตอนนี้ยังไม่ได้สักสักสัก สักอันเดียว ยังขอขอสักอันเดียวยังไม่ได้อีกอะยังไม่ได้ขอสักอันเดียวอันสักอันเดียวนะ พี่หยุดต่อยผมเดี๋ยวนี้ ไปเลยไปเลยต่อไปคนต่อไปตุ่มไม่ทันอีกแล้ว วันแดงรวดเร็วเอือ กระเด็น โดยเพื่อนปล่อยพลังตอนนี้ยังมีคนอยู่ข้างบนก็คือเขาจะปล่อยมาลงมาข้างล่างตุ้มเรียบร้อยจริงด้วย นินจาผู้ตาย ยังไม่ได้เออนี่ไงการลงจอของมันก็เอือ ตาย ทุกคน ตายเออนี่ไงการลงจอของมังกรของผมมาแล้ว อันที่สามคืออะไรอะครับ ที่สามคืออะไรเหรอครับ ที่สาม ไปไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไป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  ไปอือ กระเด็น ต่อไปก็ ไปเลยไปหาเพื่อนเลยเตะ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  ต่อไปก็ ต่อไปผมก็ต้องทำอะไรดีอันดับแรก อืม ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก อันดับสามอ่ะ อ่านไม่ออกกดไปกันตุ่ม ฮู้ฮู้ ฮู้เตะ แล้วก็เตะ พี่อยู่ใต้ผมเดี๋ยวนี้อ้า
ケージェー平然爆弾。ケージェーの二重の型。平然爆弾。
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ